วันที่1 มกราคมวันขึ้นปีใหม่ นะครับ วัดบางพึ่ง ตำบลมหาสอนอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีครับ คณะท่านผู้ใหญ่เติมคุณลุงสลับคุณลุงสุดนะครับและก็คณะกรรมการทำสัญญาเป็นที่เรียบร้อย เราจะย้อนกลับมาเยือนพี่น้องชาวจังหวัดลพบุรีอีกครั้ง วันขึ้นปีใหม่1 มกราครับ
บอกไม่เอาลอยกระทงอีกสักคืนเลย
ข้าพระราชาปรีชัย
จะอยู่ไม่ถึงปีใหม่
ข้าน้อยขอคารวะ องค์กษัตริย์ฟ้าลั่นผู้ยิ่งใหญ่ ด้วยการนี้ เหตุผลกลใดกันเล่า ถึงได้กรีธากองทัพ เหยียบย่ำแผ่นดินของข้าพเจ้า
การที่กูฟ้าลั่นมาในครั้งนี้ กูไม่ต้องการอะไรมากมาย กูต้องการไอ้เด็กที่มีปานแดงที่ฝ่ามือข้างซ้าย
เด็กที่ปานแดง คือโอรสของข้าพเจ้า ข้าขอขอบใจล่วงหน้าที่กรีธากองทัพอันยิ่งใหญ่ มารับลูกข้าไปชูชุบอุปถัมภ์ ข้าขอขอบใจ
เข้าใจผิดกันไปใหญ่แล้ว ที่กูมาในครั้งนี้ กูต้องการตัวไอ้เด็กคนนั้น ไปสำเร็จโทษด้วยโทษกัน
มีออกมาหมดคณะ
เรื่อง
ยัง เดี๋ยวพี่เมาก็ไปจีบนางเอกเอาลองออกมาทั้งหมด
ลูกผู้ชายฆ่าได้แต่ยามกันไม่ได้ ชีวิตไม่เสียดายขอด่วน กูก็นักรบครบถ้วน ทั้งดาบทั้งทวน กูทา กูเปรียบทั้งเตือขอสู้ยังตึกหลังทุกอ้อมทุกเมื่อเขารัก
วีรเสน
เตรียมตัวขุนพระพิมพ์ เต็มที่
ว่าทหารกูอีกแล้ว
แม้แต่ความฝัน พระองค์ยังเฝ้าเดียวจะ ต้อง เฝ้าเพราะฝัน หากคิดฟันฝ่า เราจะฆ่ามัน ตายเพราะความฝันที่ฝ่า
มาพบดาวร้ายรุ่นเล็ก เขาลือว่าเองมันเด็ก ปากร้าย
เหมือนพ่อไหม
ฮะ
เหมือนพ่อไหม
ลูกใครอ่ะ
ผมไม่รู้จัก
อ๋อ
แต่พ่อเจ้าชู้มากเลย
กับเบิ้มมาเหรอ
อันนั้นเรื่องของพ่อลูกไม่เจ้าชู้
มึงก็ตัวดีเลย
คนอะไรคุยกับโทรศัพท์ก็ได้ลิเกตัวนี้ นั่งยิ้มทั้งวันกับโทรศัพท์
เมื่อเจอดาวร้ายรุ่นเล็ก เขาลือว่าเองเป็นเด็กปากร้าย เป็นพ่อชื่อคำผู้ใหญ่ โธ่เอ๋ยน้องนายไม่น่าไม่กล้าเข้าใกล้มันทั้งนั้นเดี๋ยวมันตบหน้าฉัน เห็นกูตัวเล็กใช่ไหมล่ะ โธ่เอ๋ยน้องนาย ไม่น่า ถ้าขวบรู้ เป็นผู้ใหญ่ อย่างเอง มันคงจะไร้ น้ำยา
ทหารฆ่ามันจัดการมัน
จัดการข้าวมัน
ข้าวให้หมด
ตีกูทำไมเนี่ยลิเกเริ่มทะเลาะกันแล้วแม่ เมื่อเย็นยังกินข้าวหม้อเดียวกันเลยผัดหน้าจำกันไม่ได้ใช่ไหม
ระวังตัวด้วยคุณด่าน
ระวังตัวผมต้องผิด เขากินข้าวไปเลยเมื่อเย็นเนี่ย โอ้ยบัตรซบ ลงไป มึงเจอกูแน่
ไม่เป็นไรมาด้วยกันแท้
ไอ้เบิร์ดเดย์ เอามันของไข่มัน
จัดการไหมสิง
มันฟันไม่เข้ามันเหนียว ระวังด้วยไอ้คุณหมี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห โอ้โห เฮ้ยหนังเหนียว หนังเหนียว สุดยอดเลย มันเป็นเลือด
เอาไอ้เหี้ย
เลือด
เสียฟอร์มไหมนะเสียฟอร์มไหมนะ
เก็บตังค์กูด้วย 500 ตกเอมึง